โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว ลาตาโร Martinez นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดเขียวร่างใหม่นั่นเองนะ ผมเล่นไปทั้งหมด สิบสาม เกม ยิงไป สิบหก ประตู แอสซิสต์ไป สอง นะครับ มาในสไตล์ของไอ striker นะครับ เล่นได้อยู่ สองตำแหน่งนะ มาดูในส่วนของค่าพลังนะครับ โอ พี อาร์ ร่างนี้จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นโค้ชคาเปโลนะครับ ค่าพลังบางอย่างก็อาจจะดูเยอะนะ แต่ที่ผมชอบของร่างเนี่ยคือเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ คือเลี้ยงบอลดีมากจริงๆ ส่วนไอ้ booster ที่เขาให้มานะครับ จะเป็น strength นะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มีเรื่องการใช้เท้าอ่ะที่ผมว่าเออโอเค ใช้ได้ สองเท้าเลยนะครับ แล้วก็แต่ผมว่าค่าพลังเนี่ยมันยังกักอยู่นะ มาดูในส่วนของ skill นะครับ skill ที่ทางเกมให้มาก็ อันนี้อะ two passing ใช่ใช่เออ เอาจริงก็จ่ายกลางเหมือนเดิมครับ ส่วนที่ผมชอบเนี่ยก็คือ cut behind and turn นะ skill เลี้ยงที่แบบว่า อืม จะว่าไงเดียวก็เป็น skill เดียวอ่ะเออ ผมก็ไม่ใช้อย่างอื่นนะ ใช้แต่ cut behind and turn เนี่ย ส่วน skill อื่นก็ก็มีให้เห็นครับ เรื่อง one touch pass เนี่ยก็เออ ก็ใช้ได้ครับ โอเคมา เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ ไป ลามครับ เซฟบอลใหม่นะ ลาโลวิ ซัด โอ้ย สวยครับ แต่สวยลูกนี้เลย ประเดิมไปครับ หนึ่งศูนย์ นี่ไง เฮ้ย ล่าง สวย มิซี่ ไปช็อตมา กระชากครับ เปิดเข้าไป ลาตาโลโอ้โหเต็มเต็มครับ วางยาวมา ออกมาครับ สโค สโค ปาดมา ถึง ลาตาโลมาตีนี้โอ้โห โอ้โหเบียดโดนเบียด มาที่มาตีนี้ครับ คืนมาที่ราม จังหวะนี้ วิหมุนหมุนโล่งๆครับ ซัดโอ้โห ระยะนี้ไม่พลาดครับ แพงมา เชฟโก้ โดนนี่มา เฟก อ่าที่มาตีนี้ครับ หมุนโอ้โหหลบหนึ่ง โอ้โหหลบสอง นิ่งไปหรือเปล่า นิ่งไปครับจังหวะนี้ ดักครับ ลิงอัพมา ลาตาโร่ อือหือ นี่ความนิ่งครับ เลี้ยงหลบได้เหรอเออ ปาดมาครับ คอต้า อุ้ยสวยพลิกสวยปัน นี่โอ้โห เนี่ยพวกจังหวะพลิกเนี่ยลาตาโร่นี่โคตรโหดเลยนะ ไม่ได้อวยนะครับเนี่ยสโค มาตีนี้ครับ เฮ้ยบนเติม ฟิลิปลาม วิ่งไปแล้ว เปิดมาเราตะโล นิ่งๆครับแบบนี้
Has been indicated.
ไปครับ ไปเอง คีซ่า นี่ไงคีซ่าสารต่อครับ วิ่งมาแล้ว เข้ามาในกรอบเปิด อือหือเราตะโลมาติเนสรู้ใจกันจัดครับอย่างนี้ โอเคครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ไฮไลท์สั้นๆนะครับของลาตาโร Martinez นะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมให้เขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเต็มสิบนะครับ คือค่าพลังพี่แกก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าเทียบกับร่างร้อยสามการ์ดเขียวร่างนั้นอะคือผมว่าร่างนั้นยังสุดกว่า แล้วก็แต่ผมให้เจ็ดเนี่ยเพราะว่าการใช้เท้านะเขาใช้เท้าดีมากนะแล้วก็แบบ พวกจังหวะพลิกเนี่ย ควรค่า ควรค่าการเปิดนะครับเออ ก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ ขอบคุณครับ